แม้แต่โครงการของที่ครูไปเลาะมาแล้วค่ะท่านนายกขาพี่โรดเอ่อพี่ปุ้ยด้วย นั่งเรือตอนนี้เงาะสุกเยอะเลยค่ะ เออนั่งเรือชมเกาะเขาเขาโทรโทรไปเขาจะมารับเลยค่ะเลยนะคะ อาอยู่เกาะเลยค่ะไปฟรีค่ะ กินฟรีแต่ตอนจะกลับซื้อสามโลร้อยค่ะท่านนายกสามโลร้อยสดสดจากสวนเลยค่ะสวยงามค่ะไปมาแล้วเมื่อวานนี้ไปสองรอบแล้วค่ะถูกใจค่ะไม่ต้องไปที่นักเรียนเรียนดีจิตอาสาแล้วก็มารยาทดีแต่โรงเรียนของเรายังไม่ได้ไปนั่งเครื่องบินเลยนะคะ ท่านนายกยังอยากไปอยู่นะคะนักเรียน <laughs> เพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีจุดเด่นนะคะค่ะก็คงจะพัฒนาไปงานขึ้นบ้านใหม่งานแต่งงาน ทุกนายกยุทธนาศรีตบุตรขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ ท่านเป็นกันเองนะคะ
เรียนท่านผู้อำนวยการท่านคณะกรรมการสถานศึกษา คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองที่เคารพ วันนี้ผม นายกยุทธนาศรีตบุตรได้มีโอกาสมาเยี่ยมผู้ปกครอง ตามนโยบายที่ต้องเดินทางไปพบปะผู้ปกครอง ในทุกโรงเรียนและทุกปีที่ผ่านมา วันนี้นอกจากผมแล้วก็มีสจที่มาจากศรีเชียงใหม่นะครับเนื่องจากว่าสจธราธรวันนี้ทำหน้าที่พ่อบ้านที่ดีพาเมียไปหาหมอครับ ผมเลยสอยมานะครับสจสิริพรโลกรัตลิน เรียนพี่น้องนะครับว่าผมกับสจสิริพร ในนามองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคาย ที่หลายปีที่ผ่านมาได้มีโอกาส มาเยี่ยมและบอกพี่น้องว่า พวกผมเนี่ยได้มีโครงการสนับสนุนการศึกษา ให้กับบุตรหลานพ่อแม่พี่น้องอยู่ห้าเรื่องใหญ่ๆด้วยกัน หนึ่งก็คือเรื่องคอมพิวเตอร์ เทคโนโลยีห้องเรียนอัจฉริยะ สองก็คือเรื่องกีฬา ก็คือส่งเสริมกีฬาให้ลูกหลานพ่อแม่พี่น้องได้มีโอกาสเป็นนักกีฬาระดับชาติ ระดับนานาชาติ อันที่สามก็คือโครงการที่เราเรียกว่าเปิดโลกทัศน์ ที่อยากให้ลูกหลานพ่อแม่พี่น้องได้ไปดูงานต่างจังหวัดต่างอำเภอเพื่อกลับมาที่จะพัฒนาตนเอง อันที่สี่เราเรียกว่าการประกวดโครงงานศิลปหัตถกรรม แปลว่าอะไรครับแปลว่าลูกหลานพี่น้องเรียนในชั้นเรียนเนี่ย สามารถที่จะเอาความรู้มาประดิษฐ์สิ่งของและส่งไปแข่งขัน แล้วก็พัฒนาทักษะส่วนตัวเวลามีการแข่งขันคณะครูอาจารย์เนี่ยก็จะเป็นพี่เลี้ยง นั่นแปลว่าลูกหลานพ่อแม่พี่น้องก็จะได้มีการอย่างต่อเนื่อง โครงการที่ห้าก็คือโครงการที่มาในวันนี้ ที่เราเรียกว่าโครงการ ยกผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา แปลว่าอะไรครับแปลว่ารัฐบาลเนี่ย จะให้เงินโรงเรียนมาต่อคนต่อหัวต่อปีจะไม่เพียงพอ ผมก็เลยพยายามที่จะหางบประมาณไปให้กับโรงเรียน เพื่อที่ยกผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา ให้บุตรหลานพ่อแม่พี่น้องได้มีระบบการเรียนการสอนที่ดีขึ้นดีขึ้น นี่คือห้าอย่าง ที่ผมกับสจศิริพรและสจธราธร ได้สนับสนุนทุกโรงเรียนในจังหวัดหนองคายตลอดระยะเวลา ยี่สิบ กว่าปีที่ผมเป็นนายก แต่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่ก็ต้องบอกพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับว่าการพัฒนาการเรียนการสอนเนี่ย มันต้องควบคู่กับการพัฒนาจังหวัดไปพร้อมกัน สิ่งที่อยากจะเล่าให้ฟังคือพ่อแม่ผู้ปกครองเห็นไหมครับว่า สี่ ปี ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ย หนองคายมีการพัฒนาอย่างยิ่งใหญ่มากโดยเฉพาะถนนหนทาง เวลาวิ่งกลับไปสิงห์ใหม่ก็พัฒนาเป็นสี่เลนหกเลนไปสังคมก็เริ่มเป็นสี่เลนไปท่าบ่อเข้าเมืองหนองคายบางแห่งแปดเลนตอนนี้เข้าเมืองหนองคายมีถนนสองชั้นนะครับ ถามว่าทำไมผมกับคณะกับรัฐบาลเนี่ยถึงลงทุนในการทำถนนเป็นจำนวนมาก เหตุผลเพราะว่าเราคาดแล้ว ว่าจังหวัดหนองคายจะมีการเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว ด้วยปัจจัยสองข้อหนึ่ง รัฐบาล ได้สนับสนุนให้จังหวัดหนองคายเป็นจังหวัดเศรษฐกิจพิเศษแปลว่าอะไรครับ แปลว่าต่อไปนี้คนหนองคายคนต่างจังหวัดคนต่างประเทศมาลงทุนสร้าง โรงงานในหนองคายเนี่ยจะทำง่ายเพราะรัฐบาลจะสนับสนุน เพราะเขาจะยกระดับจังหวัดหนองคายเป็นจังหวัดฐานผลิตสินค้าเพื่อนำสินค้าไปรถไฟความเร็วสูงไปขายในประเทศจีนซึ่งสามมณฑลทางตอนใต้มีประชากรอยู่สองร้อยล้านคน ทำกระเป๋าทำเสื้อผ้านี่แหละครับไปขาย เพราะฉะนั้นโรงงานจะเกิดขึ้นในจังหวัดหนองคายจำนวนมาก ลูกหลานพี่น้องเรียนจบแล้วก็สามารถทำงานในหนองคายได้โดยไม่ต้องไปทำงานในต่างจังหวัด อันที่สองที่เขาบอกว่ารถไฟความเร็วสูง วิ่งมาทั่วโลกอย่างไรก็แล้วแต่ก่อนข้ามไปลาวเนี่ยไปประเทศจีนต้องจอดที่หนองคาย เมื่อจอดที่หนองคายจะมีรถไฟหลายสิบขบวนแต่ละวัน ผมกับคณะทำงานได้ทำงานวิจัยแล้ว ว่าคนเข้ามาในรถในหนองคายรถไฟความเร็วสูงเนี่ยจะมีหลายชาติมีทั้งจีนทั้งเกาหลีทั้งเวียดนามอีกหลายชาติ และคำนวณแล้วจะมาวันหนึ่งเนี่ยนับหมื่นคน เมื่อผมกับสจสิริพรสจธราธรรู้ว่าคนมาจำนวนมากก็เป็นหน้าที่พวกผม ต้องบริหารคนหมื่นคนเนี่ยให้มากินมานอนมาใช้มาซื้อของจังหวัดหนองคายให้มากที่สุด โดยผมก็มีโครงการต่อนะครับจะทำจุดขายสินค้าใหญ่ที่สุดในจังหวัดหนองคายอยู่ที่ลานน้ำพุหนองคายห่างจากสถานีรถไฟความเร็วสูงเพียงหนึ่งกิโลเมตร เวลาผู้โดยสารมาลงรถเสร็จมีเวลาผมจะรถไปรับรถรางแล้วก็นำคนมาจุดจำหน่ายสินค้า ที่เอาสินค้าจากพี่น้องตามหมู่บ้านต่างๆที่ผมส่งเสริมไปขายซื้อเสร็จก็กลับไปส่งรถไฟเขาก็จะได้นั่งต่อไปไปที่ประเทศลาวประเทศจีน จะเป็นการสร้างเศรษฐกิจอันยิ่งใหญ่ให้กับคนหนองคาย และต่อไปนี้โรงเรียนนี่นะครับก็ต้องสอนภาษาที่สองอย่างเข้มข้น เพราะเมื่อเด็กเรียนหนังสือแล้วเนี่ย เก่งภาษาพอจบม หก แล้วต่อไปนี้เทคนิคอาชีวะการอาชีพหรือแม้แต่มหาลัยขอนแก่นวิทยาเขตหนองคาย ก็ต้องเปิดสอนวิชาหนึ่งเรียกว่าวิชาพาคนไปเที่ยวหรือว่ามัคคุเทศก์ จะเป็นการสร้างอาชีพให้กับบุตรหลานพ่อแม่พี่น้องต่อไป นี่คือสิ่งที่เราจะพัฒนาควบคู่กับไปการศึกษา พอพัฒนาไปพัฒนามาหลายท่านก็เตือนผม ว่าการที่คนเข้าหนองคายมากๆอย่าให้มันคล้ายภูเก็ตคล้ายสมุยมีปัญหาเรื่องขยะล้นเมือง ผมก็เตรียมการแล้วครับก่อร่างสร้างโรงงานกำจัดขยะขึ้นมาในจังหวัดหนองคายเสร็จแล้ว ทำมา หกเจ็ด ปีเปิดบริการแล้วแปลว่าต่อไปนี้ขยะทั้งจังหวัดหนองคายก็สามารถไปกำจัดที่โรงงานขยะที่อบจ.สร้างได้และสามารถบริหารขยะได้จากนี้ไปอีกยี่สิบห้าปี นี่คือสิ่งที่พวกผมได้ดำเนินการและเตรียมพร้อม หรือแม้แต่พี่น้องครับ ต่อไปนี้เนี่ย เทคโนโลยีวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์เจริญรุ่งเรืองจะทำให้พวกเราเนี่ยอายุยืนยาว เมื่ออายุยืนยาวขึ้นเนี่ย ปัญหาตามมาก็คือลูกที่เกิดมาใหม่น้อยลงเพราะเด็กสมัยใหม่คุมกำเนิด ประชากรก็จะลดลงปัญหาคือว่าจะมีคนมาดูแลคุณตาคุณยายคนป่วยติดบ้านติดเตียงน้อยลง ผมกับสจ.สิริพรก็ได้ทำโครงการ จัดหาอุปกรณ์มาให้กับคนที่จำเป็นต้องใช้ไม่ว่าจะเป็นเตียงลม walker wheelchair หรือถังออกซิเจน ซึ่งมอบมาแล้วสองรอบและจะมอบไปเรื่อยๆและห้องน้ำที่พูดเมื่อสักครู่เนี่ยก็อยู่ในโครงการผม โดยเราเนี่ยจะพยายามหาห้องน้ำให้กับครอบครัวที่มีความจำเป็นที่คุณตาคุณยายเดินเข้าห้องน้ำไกลๆแล้วลำบาก แต่เพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ย ออกแบบแล้วปัญหาว่าจะสร้างเนี่ยผมจะพยายามกระจายให้ทุกตำบลจะเริ่มที่เจ็ดสิบสองห้องก่อน เราก็จะหาวิธีหาคนที่มารับเป็นการคัดเลือกมาในเบื้องต้นซะก่อน สิ่งเหล่านี้เราก็จะบริหารจัดการให้ หรือแม้แต่พี่น้องเห็นไหมครับโควิดที่ผ่านมา ใครปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองมีโควิดไปทั่วโลกหมอแจ้งเตือนว่าอย่าติดนะครับเวลานั้นเพราะไม่มียารักษาถ้าใครไม่อยากติดก็ต้องใส่หน้ากากอนามัยมีเจลล้างมือ ผมก็ซื้อจำนวนมากนะครับปีนั้นมอบให้สจ.สิริพรมอบให้สจ.ธราธร ไปมอบพี่น้องทั้งจังหวัดหนองคายแสนสองหมื่นครอบครัว สองปีต่อมาปีหกสี่เจอวัคซีนแล้วคนก็ชวนเชิญไปฉีดวัคซีน แต่ว่าก่อนฉีดวัคซีนต้องดื่มน้ำก่อน คนละสองขวดผมก็ นำน้ำไปมอบให้ทุกโรงพยาบาลจนทำให้เรารับมือโควิดได้ลดน้อยถอยลงจังหวัดหนองคายมีความเสียหายโควิดน้อยเมื่อเปรียบเทียบกับจังหวัดอื่น หรือแม้แต่สองสัปดาห์ที่แล้วที่ผมมาคงจำได้นะ ตามนโยบายกระทรวงเกษตร ที่จะเปลี่ยนสปก.เป็นโฉนด ผมก็ไม่อยากให้พี่น้องเดินทางไปตัวจังหวัดเพราะพี่น้องที่จะต้องไปยื่นยื่นคำร้องทั้งสามสี่หมื่นคนทั้งจังหวัดก็พาเจ้าหน้าที่อบจกสทกมารับคำร้องทั่วทุกหมู่บ้านในจังหวัดหนองคายซึ่งบัดนี้โครงการรับคำร้องเสร็จแล้วต่อไปเป็นกระบวนการขั้นตอนการออกโฉนด เพราะฉะนั้นเหล่านี้แหละครับพี่น้องที่พวกผมได้ดำเนินการให้กับพ่อแม่พี่น้อง มาวันนี้เนี่ย ก็คืออยากจะมาพูดเรื่องการศึกษาอยากบอกพ่อแม่พี่น้องต่อไปว่า ต่อไปนี้การศึกษาเนี่ยมันจะมีความสลับซับซ้อน จะมีเทคโนโลยีสมัยใหม่มีนวัตกรรมสมัยใหม่เข้ามาการศึกษาเพราะฉะนั้นการศึกษาจะประสบความสำเร็จได้เราต้องช่วยกัน พ่อแม่ผู้ปกครองหลายท่านเข้าใจผิดนะการบ้านก็ต้องดูแลช่วยกัน มาโรงเรียนก็รู้ว่าลูกเรียนห้องไหนมีเบอร์ครูประจำชั้นจะด้วยช่วยกันดูแลลูกหลาน ฝ่ายที่สามคือผมสจสิริพรสจธนาธร ต้องไปจัดหาระดมสรรพกำลังทั้งงบประมาณทั้งคนมาสนับสนุนการศึกษาสามฝ่ายที่ผมว่ามาเนี่ยเราจะช่วยกันครับลูกหลานเราจะประสบความสำเร็จเรื่องการศึกษา และผมเรียนนะว่าผมนี่เป็นคนมีความเชื่อมั่นการศึกษา ตลอดระยะเวลาเป็นนายกยี่สิบกว่าปีพ่อครูแม่ครูทราบทราบดีตลอดว่าผมสนับสนุนการศึกษาเต็มกำลัง แต่ผมเชื่อว่าระดับการศึกษาในหนองคายเนี่ย มีทัดเทียมจังหวัดใหญ่ๆแม้ทั้งลูกผมแฝดสามเนี่ยเรียนตั้งแต่อนุบาลจนจบตอนนี้เรียนม หก ที่ปทุมเทพอายุสิบเจ็ดปีก็เรียนที่หนองคาย เพราะฉะนั้นเราก็มาช่วยกันครับเพื่อดูแลบุตรหลานต่อไปผมกับท่านเนี่ยหัวอกเดียวกันนะ ที่อยากเห็นลูกเติบใหญ่ขึ้นมาเป็นคนดี ก็เลยทำคู่มือขึ้นมาเนี่ยคู่มือ เลี้ยงลูกให้ได้ดีฉบับผู้ปกครอง คู่มือเนี่ยเกิดจากผมนำนักเรียนหนึ่งร้อยแปดสิบคนมานั่ง แล้วนักเรียนตอบแบบคำถามว่าอยากให้พ่อแม่ดูแลอย่างไรอยากจะเป็นอะไรอยากให้ครูดูแลอย่างไรและอยากจะเรียนอะไรต่อ มีทั้งหมดแปดหน้าครับ อ่านสิบนาทีก็จะมอบให้พ่อแม่ผู้ปกครองท่านละหนึ่งฉบับ ก็จะได้มอบให้เพื่อที่ได้ดูแลบุตรหลานเราช่วยกันต่อไปโอกาสนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านทั้งหลายนะครับที่ได้เสียสละเวลามีค่าแม้ว่าวันนี้จะมีภารกิจจำนวนมากในพื้นที่ก็กรุณาที่จะมาผมก็จะมอบให้คนละฉบับส่วนท่านใดไม่ได้มาก็จะฝากไว้ที่ท่านผู้อำนวยการนะครับเราก็จะได้ช่วยกันดูแลบุตรหลานเติบใหญ่ขึ้นมาเขาจะได้เป็นกำลังหลักต่อการพัฒนาประเทศไทยของเราต่อไปขอขอบคุณครับ
ค่ะ ท่าน มาไม่มามือเปล่า เพื่อเป็นการขอบคุณนะคะ ขอ เสียงปรบมือดังๆให้กับท่านยุทธนาและก็ท่านพี่อุ้ยนะคะพี่สิริพรนะคะ เรียนเชิญท่านผอค่ะท่านผอเดี๋ยวรับเสร็จแล้วค่อยกล่าวขอบคุณเนาะ <laughs> ยังไม่ได้แนะนำเพราะว่าท่านมาแบบ แบบเป็นกันเองจริงๆค่ะ ผู้ปกครองยืนไหมคะยืนจะได้เห็นค่ะผู้ปกครองยืนค่ะ อ่าเพราะว่าต้อง โรงเรียนบ้านดอนขนุนนะคะแล้วก็พี่น้องดอนขนุนเราขาดไม่ได้ค่ะขาดท่านยุทธนาไม่ได้เลยนะคะท่านสจธราธรก็เช่นกันค่ะแล้วก็พี่อุ้ยด้วยนะคะท่านสจ สิริพรด้วยนะคะจากศรีเชียงใหม่นะคะค่ะ ค่ะ
คณะทีมงานทุกท่านที่มานะคะดิฉันนางปรารีคำเมืองแทนนะคะผอ.โรงเรียนบ้านดอนขนุนนะคะรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งแล้วก็ดีใจมากๆนะคะที่ท่านได้ให้เกียรติมาเยี่ยมเยือนเรานะคะถึงแม้ว่าจะไกลขนาดไหนท่านก็มาทราบว่าท่านมาเป็นประจำทุกปีและไม่ได้มามือเปล่านะคะมีงบประมาณมาสนับสนุนนะคะเกี่ยวกับการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของเราด้วยนะคะเราขอสัญญาว่างบประมาณที่ท่านให้มาจะลงถึงนักเรียนทุกคนนะคะและพัฒนาลูกหลานของเรานะคะให้สมกับดังที่ตั้งใจไว้ดังที่ผู้ปกครองคาดหวังเช่นเดียวกันขอขอบพระคุณอีกครั้งค่ะขอบคุณค่ะ
ปกครองเสริมนะคะแล้วก็ท่านยุทธนาก็จะมาสร้างให้พวกเรา
ไปนะ
จนจอยเบิร์ดนั่นนี่นะจอยเบิร์ด
ผมมาสาย ผมมาสายไก่กูมู
จอย
ย่านย่านพวก
จอยจนจอยเบิร์ด
ย่านพวกไปแท้ตรงใหญ่ในทั้งไก่เขาไม่อีก
ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวมาลงแพนะคะนั่งเรือชมเกาะ
ครับ ครับผมครับผม